ไอ้สำหรับโครงการ ตรวจรถก่อนใช้ของสำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนไหมครับ เพราะว่าใกล้เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วก็มีวันหยุดยาวครับ
ครับตามที่กรมการขนส่งทางบกมี นโยบายมีโครงการตรวจรถก่อนใช้ก่อนเทศกาลนะครับ แล้วก็สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้รับนโยบายมาดำเนินการตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็เราก็ประชาสัมพันธ์ไปที่ ศูนย์บริการผู้แทนจำหน่ายรถตลอ ในเครือข่ายของเราประมาณ ศูนย์บริการประมาณยี่สิบกว่าแห่งและก็ตลอประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าแห่ง นะครับให้ดำเนินการตรวจสภาพรถก่อนใช้ เดี๋ยวนี้รู้สึกประชาชน นิยมนะครับมาบริการนะครับโดยเฉพาะที่สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่นะครับเราก็จะสามารถเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ฟรีสำหรับรถจักรยานยนต์นะครับ ส่วนรถยนต์เราจะตรวจเช็คให้ยี่สิบรายการนะครับก็ได้รับความนิยมจากชาวบ้านประชาชนที่มาติดต่อเป็นอย่างดีครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมายืนนิดหนึ่ง ไปเบรกสตาร์ทสตาร์ทสตาร์ทเครื่อง
เต้นนะ พูดถึงว่าการเอ่อได้เอารถมาตรวจรถก่อนใช้ รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองนะครับ ใช้รถจะได้ปลอดภัย
อืม
ช่วงเทศกาลนี้ รถเยอะก็อันตราย เดี๋ยวไปวิ่งไปทางไกลก็ มีโอกาสผ่านเข้ามาก็ได้มาตรวจพอดี
อืม ขอบคุณครับ
เนี่ยนี่เหรอ เอาไปเลย ไหน อนาคตนี่เป็นช่างหนาวเลย
คนมาเที่ยวเยอะ
ผมเช็คไฟ ไฟหน้าไฟหน้า ได้พี่ เอ เออ
ธนรักษ์ ศรีบุญเรือง ศูนย์ข่าวภาคเหนือ ยี่สิบสี่ Northern News เชียงใหม่ รายงาน